สวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องพระญาติการามบารมีหลวงพ่อกลั่นทุกท่านครับเดี๋ยวนี้เรามาดู เหรียญหลวงพ่อกลั่นปี57เนื้อนวะกันนะครับนะ เป็นพิมพ์เสมาถอดพิมพ์มาจากรุ่นแรกนะเป็นพิมพ์ย้อนยุคนะครับจัดสร้างในปี 2557นะปลุกเสกไตรมาสโดยหลวงพ่อเฉลิมนะครับ นะ เหรียญนี้ถือว่าสวยนะฮะ หน้าสวยๆแบบนี้นะครับเหรียญนวะนี่จะต่อโค้ดตรงใต้ฐานหลวงพ่อกลั่น ทางด้านซ้ายมือเรา นะฮะ นะครับดูโค้ดนะชัดๆแบบนี้นะ เห็นเขาว่ามีเกแล้วแต่ผมยังไม่เคยเจอนะครับ เราก็ดูโค้ดชัดๆก็แล้วกันพิมพ์พระประมาณนี้ก็แล้วกัน นะฮะ เป็นเหรียญรุ่นใหม่ที่มีประสบการณ์นะครับ เป็นเหรียญรุ่นใหม่ที่มีประสบการณ์เลย มีประสบการณ์ตั้งแต่วันเสกเลยก็ว่าได้นะ ครับ นี่ฮะ ด้านหลังก็จะลงวาระ ลงไปว่าจัดสร้างเพื่ออะไรนะ เห็นไหมฮะ เหรียญนี้ถือว่าสวยนะเหรียญนี้ถือว่าสวยนะเหรียญนวะนี่จะสร้างน้อยกว่าเนื้อเงิน ถ้าจำไม่ผิดเหรียญนวะนี้น่าจะมีประมาณ 5,000 กว่าองค์ในการจัดสร้างนะครับ ประมาณนี้ครับคลิปนี้หวังว่าน่าจะได้ประโยชน์จากพี่ๆทุกท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ